แล้วเวลาทองของชีวิตก็มาถึง สาวน้อยจากไร่มันพร้อมเกรงตัวดำ ได้ร้องเพลงโชว์บนเวทีวงดนตรีวงใหญ่ วันนั้นเธอร้องเพลงเด็กท้องนาของละอองดาวโสธรบุญ และเมื่อเธอร้องเพลงจบเท่านั้น เสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหวยิ่งกว่านักร้องตัวจริงในวงเสียอีก หัวหน้าวงสมานมิตรเกิดกำแพง จึงรับเธอเข้าวงทันที แต่เธอต้องกลับไปขออนุญาตแม่ก่อน ซึ่งแม่ของเธอไม่ยอมเช่นเคย ถึงขนาดร้องห่มร้องไห้ ประกาศเสียงดังว่าถ้าไปอยู่กับวงจริงๆ จะตัดแม่ตัดลูกกัน เพราะแกหวงมาก แต่ในตอนนั้น ในใจสาวน้อยมันเตลิดไปแล้ว จึงตัดสินใจเด็ดขาด กราบเท้าแม่ทั้งน้ำตา เดินหน้าสู่ถนนนักเพลงอย่างเต็มตัว เพราะถ้าอยู่ท่ามกลางไร่มันสำปะหลัง ชีวิตนี้คงไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันอะไรกับเขาหรอก ชีวิตคงไม่มีอะไรดีกว่าเป็นอยู่ในตอนนี้ เธอเลือกเส้นทางชีวิตแล้ว ว่าขืนใจอยู่ในไร่มันอีกต่อไป คงตายอยู่กับไร่มันเป็นแน่แท้ แม้คำพูดของแม่จะยังคงก้องอยู่ในหูว่า ถ้าเธอดื้อดึงไป ถึงขั้นแม่จะตัดลูกก็ตาม ในคืนถัดมาวงสมานมิตรเกิดกำแพง เปิดทำการแสดงที่วัดบางพระจังหวัดชลบุรี ในวันนั้นนักร้องคนใหม่ของวงชื่อยุพินแพรทอง ก็ได้ร้องเพลงด้านหน้าเวที เป็นครั้งแรก สมานมิตรตั้งชื่อให้กับนักร้องใหม่ของเขาว่ายุพินแพรทอง ซึ่งเป็นชื่อที่เขาตั้งให้กับนักร้องสาวอีกคน แต่ตอนนี้เขาลาออกไปแต่งงาน สมานมิตรเกิดกำแพงรับสาวน้อยจากศรีราชาเข้าวง แล้วให้ร้องเพลงทันที เพราะเชื่อในพลังเสียงที่เคยได้ยินมา ต้องร้องได้ ตอนแรกเธอก็อาศัยแนวเพลงของสาวคู่แฝดละอองดาวสกาวเดือนเป็นใบเบิกทาง แต่ก็ใช่ว่าแค่ร้องเพลงอย่างเดียวเท่านั้น เธอยังต้องฝึกหัดเต้นหางเครื่องไปด้วย ลำบากแค่ไหนไม่เคยปริปากบน เพราะเป็นคนตัดสินใจเอง ก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง จากนั้นชีวิตก็วนเวียนอยู่กับวงดนตรีร่วมสองปี ได้รับโอกาสบันทึกเสียง เพลงแรก สาวดำเนินกับนางกวักรักดี ซึ่งร้องประกบแผ่นกับนักร้องในวงนั่นก็คือ นักร้องดังๆที่สมานมิตรเกิดกำแพงสร้างขึ้นมา มีแก้วเบญจกาย อัศวินเกิดกำแพง ราตรีเอี่ยมสำอางและการเวกเสียงทอง เพลงออกมาไม่ดังเท่าที่ควร ช่วงเวลานั้นอยู่ในยุคของจอมพลถนอมกิตติกจร ซึ่งเป็นยุคห้ามโฆษณาเพลง ก็เลยทำให้เพลงออกมาไม่ไปถึงไหน แต่ถึงกระนั้นสาวไร่มันตัวเล็กๆ ก็คิดว่าชีวิตในการเป็นนักร้องเป็นหางเครื่อง ก็ยังดีกว่าอยู่ที่ไร่มันตั้งเยอะ รับจ้างที่ไร่มันได้วันละสิบบาท การมาอยู่ที่นี่ได้ค่าเหนื่อยวันละสามสิบบาท แม้ว่าจะอดบ้างอิ่มบ้าง ทุกบ้างสุขบ้าง แต่มันเป็นเส้นทางที่เธอเลือกแล้ว เป็นเส้นทางที่เธอรักที่จะทำ ต่อมาวงดนตรีสมานมิตรเกิดกำแพง ยกวงไปแสดงที่ศรีราชา บ้านเกิดของเธอ คืนนั้นแม่มายืนดูอยู่ด้านหน้าเวทีด้วยใจที่เบิกบาน มีรอยยิ้มเปื้อนใบหน้า แม่ยืนฟังลูกสาวร้องเพลงอย่างใจจดใจจ่อ ไม่มีร่องรอยความโกรธเหลืออยู่เลย คืนนั้นลูกสาวร้องเพลงเสียงแจ๋วแหวว ได้รับรางวัลด้านหน้าเวทีถึงสองร้อยบาท ซึ่งถือว่าเป็นเงินเยอะมากในสมัยนั้น เธอมอบเงินรางวัลทั้งหมดให้กับแม่ เป็นการขอโทษที่ทำให้แม่เคยเสียใจ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นนักร้องอัดแผ่นก็ใช่ว่าจะสบายนักร้องเลิศเลอ เพราะเพลงที่อัดไปนั้นมันยังไม่ดังเท่าไหร่ เธอก็เลยตัดสินใจขอลาออกจากวง เพื่อสร้างอนาคตของตนเองอีกต่อไป ตอนแรกเธอย้ายไปอยู่กับวงเทียนชัยสมยาประเสริฐ แล้วย้ายอีกครั้งไปอยู่กับวงอรุณรุ่งรัตน์ ซึ่งเจ้าของวงเป็นนักจัดรายการวิทยุชื่อดังในยุคนั้น และที่วงนี้เธอมีโอกาสได้อัดแผ่นเสียงอีกหน แต่เป็นการอัดด้วยเงินทุนของตัวเองทั้งหมด เธออัดถึงสามเพลง คอยรักที่ราชบุรี ขอเป็นผู้แพ้และเพลงสิ้นแล้วสิบหกปี คราวนี้เพลงฮิตติดหูท่านผู้ฟังไล่ๆกันมาถึงสามเพลง ทำเอาเธอยิ้มได้ เพราะเพลงที่เธอลงทุนไปไม่ล้มเหลว แต่เมื่อมีบุญก็มีกรรมมาบัง เพลงดังแต่คนไม่ดัง เพราะทุกคนเข้าใจว่าเป็นเสียงของผ่องศรีวรนุช มาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนนั้นรุ่งเพชรแหลมสิงห์ดังทะลุฟ้าด้วยผลงานเพลงของบรมครูไพบูลย์บุตรขัน อย่างเพลงฝนเดือนหก เพลงนี้กลายเป็นอิทธิพล ให้วิเชียร ลูกราชบุรี กับเพื่อนช่วยกันแต่งเพลงฝนเดือนแปด แก้กับเพลงฝนเดือนหก ได้สาวน้อยจากไร่มันศรีราชาเป็นผู้ร้อง บันทึกแผ่นเสียง ปรากฏว่าดังเปรี้ยงปร้างอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เลยประกาศตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง โดยจัดการบริหารวงกับหุ้นส่วนชีวิตอย่างวิเชียรลูกราชบุรี จากนั้นชีวิตก็เปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือความดังเข้ามาเยือนเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศและอะไรต่อมิอะไรเข้ามาจนแทบจะตั้งตัวไม่ติดซึ่งเธอก็ได้วิเชียรลูกราชบุรีช่วยเหลือวิ่งงานให้ วิ่งแผ่นเสียงเชียร์ให้จนโด่งดังอยู่หลายปีติดต่อกันมีเพลงเด่นๆตามมาอีกหลายเพลงเช่นลูกสาวกำนันจะรักใครดีฝนสาฟ้าใสดังระเบิดระเบ้ออีกแล้ว เมื่อจับคู่ร้องเพลงกับชาตรีศรีชน โดยการนำเอาทำนองเพลงแขกธรณีชีวิตกลายมาเป็นราชาราชินีเพลงแขกไปด้วยกันทั้งสองคนเป็นสัจธรรมในวงการเพลง คลื่นลูกเก่าไปคลื่นลูกใหม่มา แต่ถ้าเพลงดีมีคุณภาพก็อยู่คู่กับคนฟังได้ตลอดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาวน้อยหัวหน้าวงตัวเล็กก็ได้ร้องเพลงหนี้กรรมของครูสุรินทร์ภาคสิริ ร้องคู่กับสุมิตรสัจเทพทำให้ชื่อเสียงของเธอกลับมาเปรี้ยงปร้างอีกครั้งจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เธอได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทานจากเพลงเจ้าน้ำตา แต่วงดนตรีเล็กๆของเธอก็ทำหน้าที่รับใช้บรรดาแฟนเพลงที่มีหัวหน้าเป็นผู้หญิงปกครองก็ยากลำบาก การตัดสินใจอะไรก็กล้ากล้ากลัวกลัวในที่สุดทนแรงเสียดทานไม่ไหวต้องยุบวงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เหลือไว้แต่ความทรงจำ ก็ยังไม่ห่างหายจากวงการเลยทีเดียวยังเป็นนักร้องรับเชิญตามงานต่างๆงานจ้างงานหาก็ยังไปได้จนกระทั่งต้องแยกทางกับคู่ชีวิตวิเชียรลูกราชบุรี ต้องเผชิญกับปัญหาชีวิตหลายอย่าง เมื่อคลื่นชีวิตสงบลงถึงคราวที่จะต้องดูแลตัวเองเธอจึงตัดสินใจบวชชี ดำเนินชีวิตอยู่แบบเรียบง่ายสงบกับรสพระธรรมจวบจนถึงปัจจุบัน บันทึกคนบันเทิงบันทึกลูกทุ่งขอบันทึกไว้เป็นเกียรติยศสืบไป ขอได้รับความขอบคุณทุกท่านติดตามรับฟังมาจนถึงเวลานี้ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ได้ตามโอกาสจะได้ไม่พลาดครั้งต่อไปยังมีเรื่องดีๆรออยู่ วันนี้จากไปก่อนพบกันใหม่ครั้งต่อไปโชคดีสวัสดีครับ